สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
กับกับเรื่อง Love Me Again ฉันรักเธอค่ะเป็นไงคะเรื่องราวของเรื่องนี้
ก็เรื่องราวเป็นเรื่องราวความรักครับเอ่อระหว่างวัยนะครับของของของนางเอกที่ที่มีความรักระหว่างวัยกับเอ่อตัวพระเอกครับแล้วก็เป็นเรื่องราว feel good ที่อยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่เคยรู้สึกว่าบางครั้งถ้าเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเนี่ยเรารู้สึกยังไง
อืมอยากทำอะไร
อ่ามันมันเป็นเรื่องของเรื่องของรุ่นเรื่องของ generation แล้วก็เป็นเรื่องของช่วงเวลาถ้าเรามีโอกาสได้กลับไปแก้ไขสิ่งที่เราทำผิดพลาดมาในอดีตเราจะกลับไปแก้ไขยังไง
อืม
เรื่องเป็นพี่มิวกับน้องมายมาประกบคู่กัน
อืม
ครับ
เนี่ยเป็นไงบ้างคะมาประกบคู่กัน
ว่าแต่จริงๆ เราเคยเจอกันตามงาน แต่ว่ายังไม่เคยร่วมงานกันเป็นแบบซีรีส์แบบนี้กันมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆ
ใช่ครับ
ไม่ได้ต้องปรับจูนอะไรกันเยอะมาก เพราะว่าเราเป็น the แบกเขาตั้งแต่ตอนเล่นเกมด้วยกันแล้ว
โอ้โห ผมไม่ค่อยขิงเลย
ใช่ คือมีโอกาสได้ไปเจอกันตามแบบเป็นอีเวนต์เกมครับ
ใช่
เราไม่คิดว่าภาพ look look แบบไมค์อ่ะคือจะสามารถเล่นเกมได้เก่งขนาดนั้น
จริงเหรอ
ไปเล่นจริงๆ คือในทีมมันที่พี่เขต
<laughs>
อ่า
ไมค์เป็นคนแบบ
แบก
แบกทีม
The แบก The แบก
ทีม
แบกทีมจริงๆ
The แบก
อ๋อเหรอ
ฝากความหมายที่ไมค์เลย
ใช่มาเรื่องนี้ก็ดีใจได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกันค่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงคะ character พี่มิวเรื่องนี้
character ผมเนี่ยจะเป็น manager ครับผมนี่วงน้องอเกนครับผม
ใช่
บ้านไอดอลเนาะ
ปั้นไอดอลคือคือเราจะเป็นคนที่แบบตั้งใจทำอะไรมากๆเหตุมันเกิดจากที่เราปั้นวงหนึ่ง
อืม
แล้วดันไอหัวหน้าเราอะเหมือนบอกว่าเนี่ยให้เราไปปั้นเด็กใหม่
อ่า
วงเนี้ยปล่อยมันไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่เห็นแฟร์เลยอะ
อืม อืม
เราปั้นวงนี้มากับมือเลยนะทำไมถึงปล่อยเราไปอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราปั้นวงใหม่มาแล้วไปสู้กับวงเก่าเลย
อ่า
อืม
ความรักล่ะคะ feel good เนี่ยมันเป็นประมาณไหนยังไง
มันจะเป็นเรื่องราวของแบบป้าพึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาแบบว่าวัยแบบวัยอายุแบบห้าสิบ
ทางนี้เลย
up ไปแล้วแต่ว่าเขาเหมือนแบบเขาหลงรักคุณป๊อปซึ่งอายุแบบสามสิบเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ตัวเองเนี่ยกลับไปมีความรักกับคุณป๊อปได้อีกครั้งเขารู้สึกว่าแบบชีวิตเนี้ยเขาไม่อยากให้อายุอ่ะมาเป็นตัวฉุดรั้งเขาไว้ในเรื่องของความรักเพราะมายรู้สึกว่าเรื่องความรักอ่ะมันมันไม่มีพรมแดนในเรื่องของอายุด้วยอะค่ะอืม
อุ้ยทำไมซีเรียสมีสาระขนาดนี้เลยเหรอ
สาระมากเลยสาระแฝงอยู่เยอะ
ครับ ครับผมก็ในเรื่องก็จะเป็น เป็นลูกชายของใน
ของพี่
ของพี่เขตของพี่
ของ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 พี่เขต
ของพี่
อ่าเป็น
เขต
ครับ ใช่ครับแล้วก็
rockstar ชื่อดัง
แล้วก็เป็นเอ่อที่ทำงานของคุณป๊อปที่ใหม่ครับผมก็ก็จะ
อืม
อืม
ป่วนๆนิดนึงฮะเพราะว่าก็หลงรักนางเอกครับ คนดีครับ
เป็นคนดีเป็นคนดี
เขาเป็น rockstar เนี่ยเป็น
เป็นร็อกสตาร์
คนดี
rockstar
ครับ
นะคนดีนะ
เป็นร็อกสตาร์ชื่อดังครับผมที่คิดว่าตัวเองดังฮะแต่ไม่รู้ว่าดังจริงหรือเปล่า
<laughs>
แล้วก็แอบชอบนางเอกครับผมแล้วก็มีเรื่องป่วนๆเยอะแยะมากมายฮะติดตาม
คืนนี้เขาจะคิดว่าเขาเป็นแบบว่าลูก daddy เขาจะทำอะไรก็ได
ใช่ใช่ครับเอาแต่ใจมากๆครับ
้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่เหมือนเหมือนพี่เขตจะเป็นแบบเป็นนายทุนใหม่ของเราครับผม
ใช่
แล้วเป็นลูกเขาก็เหมือนแบบเนี่ยจะทำอะไรกับเราก็ได้ทั้งสองคนเลยอะไรอย่างนี้
ครับ ครับผม
วงไอดอลค่ะทั้งคนเนาะ
อ่าแนะนำตัวสักนิดนึงดีกว่าสั้นๆสั้นๆ
อ่า
แนะนำตัว
นะลูกอ่า ชื่ออะไรลูกอ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคำปุ้ยนะคะ ก็รับบทเป็นคำปุ้ยนะคะ เป็นคนที่พูดภาษาอีสานคำไทยคำอังกฤษคำแล้วก็ energy เยอะมากเลยค่ะในเรื่องก็เป็นหนึ่งในสมาชิกวงอาเกนนะคะ ก็โดนเพื่อนๆดุตลอดค่ะพี่ป๊อปก็ดุหนูเหมือนกันค่ะ ไม่รู้ดุทำไมเหมือนกันค่ะ
หรอนี่ดุเหรอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีเชิญมาเลยมาเลยมา
นี่นี่
เดี๋ยวไม่
มา
เลยมาเลยมา
ไม่ได้ยิน
ใส่ไมค์เลย
เลยมาเลย
อ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนาเดียนะคะ ก็รับบทชื่อนาเดียของตัวเองนะคะ ก็คือจะเป็นคนที่มีความแบบนิ่งๆ หน้าตึงๆค่ะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยยิ้มแบบทุกคนจะถามว่าตึงทำไมไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้
สวัสดีค่ะปลายฟ้าค่ะ ในเรื่องก็จะเล่นเป็นปลายฟ้าเลยค่ะ ก็ซ่าๆห้าวๆประมาณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเชอรี่นะคะ ก็ในบทก็รับเป็นชื่อเชอรี่เหมือนกันค่ะ จะเป็นกัปตันวง Again ค่ะ แล้วก็อยากให้คอยดูว่าจะเขม็ดกับพี่ไม้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
<laughs>
เพราะว่านี่ก็คือหนึ่งในสมาชิกวง Again
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิมี่นะคะ รับบทเป็นมิมี่ค่ะ ในเรื่องก็จะเรียบร้อยเรียบร้อยอองๆหน่อยนึง
ครับ
มีมีพี่เพชรครับผู้กำกับ
มีเพชรผู้
ผู้กำก
อีกท่านหนึ่งเพิ่งมาครับ
กับนี่นี่
สวัสดีครับ
ับ
ชื่อเพชรรับบทเป็นผู้กำกับครับ
รับเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ สนุกมากครับ ตอนทำงานเรื่องนี้ไม่เคยเครียดเลยครับ เวลาออกกอง
<laughs>
นักแสดงน่ารักมากสนุกมาก
เหมือนมาเล่น
เรื่องราวก็สนุก เวลาเราออกกองกันเราเหมือนมาแบบ
มาเล่นกัน
มาพบปะเพื่อนกัน
มาเล่นกัน
ครับ สนุกสนานมาก
เรามาทำงานอย่าพูดอย่าง
<laughs> อ๋อเรามาทำง
อ๋อโทษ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 
นั้นสิ
านเรามาทำงาน
โทษ
แต่แต่เรามีสาระนะเราเป็น
ค่ะ
มีสาระอยู่
สนุกที่มีสาระ
นิดนึงแต่ก็มี
อ่ะ
อ่า พี่มิวมา
ครับผมก็คิดว่าตอนนี้ on air ตอนแรกแล้วสองทุ่ม
ใช
ใช่ใช่
่
อืม
ครับผมทางวิวเลยเป็น อี พี แรกครับ ก็จะมีทั้งหมด หก อี พี ด้วยกัน
อืม
บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยทุกคนตั้งใจมากๆ ทั้งนักแสดงทั้งพี่ๆทีมงานทั้งพี่เพชรทั้งพี่เขตเลยทุกคนเลยครับผม
ค่ะ ใช
ก็จะมอบความสุขให้ทุกคนได้แน่นอนสำหรับ
่ ใช
Love Me Again ครับผม
่ ใช่ค่ะ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะค
ฝากด้วยนะคร
ฝากด้วยนะคร
ะ
ับ
ับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ